น่าจะไม่มีอะไรแล้วค่ะพระอาจารย์มีอะไรชี้แนะ
มีชี้แนะไหม
อวยพรลูกหลานปีใหม่ไหมคะ
อวยพรที่อยู่ข้าง
อวยพรคน
มีสติ มีสติ และมีสติ สติคือสิ่งที่จำเป็น คนขาดสติ ก็คือคนประมาท คนประมาท อยู่ได้ไม่นานก็จะชิบหายไป ดังนั้นสติจึงสำคัญ ทุกวันจงมีสติ ทุกเวลาก็มีสติ สติทำให้เรารวย ให้เราอายุยืนนะ จงมีสติ ศีลก็เช่นกัน การมีศีลทำให้มีคำว่าปกติ คนปกติคือคนมีศีล ถ้าขาดศีลก็เป็นคนบ้า ขาดสติก็เป็นคนบ้า ดังนั้นจะเป็นคนที่สำคัญไม่ใช่ที่สมบูรณ์ ต้องมีศีลและมีสติคู่กัน ปีใหม่ก็แค่สมมุติ ปีเก่าก็แค่สมมุติ แต่ปัจจุบันคือความจริง อยากให้อนาคตดีก็ทำวันนี้ให้ดี ก็จะดีในอนาคต สร้างต้น สร้างรากให้มั่นคง ดอกผล ใบ ก็จะแข็งแรงเอง สุดท้ายขอให้พร ใครทำดี ย่อมได้ดี ใครทำชั่วอยู่จง มีมีสติ ละความชั่วนั้นซะ วันนี้เราก่อการดี ย่อมได้ดีในที่สุด ขอให้ทุกคนอิ่ม ไม่ทุกข์ มีสุข แข็งแรง กุศลหนุนนำได้พบพระยูไลในเร็วทุกภพทุกชาติเทอญ
เอากระดาษที่จัดมาถวาย